ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็โชคดีมากนะครับ ได้มาเห็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ชลูดวัดสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ ว่ามีธาตุอะไรบ้างจาดีเป็นผู้อนุเคราะห์นะครับในงานนี้ ครับในครั้งนี้นะครับก็ตรวจสอบโดยปืน Olympus Ventus Element S นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เราสั่งจากสหรัฐมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีธาตุอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับได้แคลเซียมประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์มีแมงกานีส หกพันห้าร้อยสามสิบ ในล้านส่วนนะครับ และมี แอล อี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แอล อี ในที่นี้ก็คือธาตุน้ำนะครับ ก็คือว่านน้ำผึ้งน้ำอ้อย บัวร้อยปอดเกสรร้อยแปดนะครับ ที่ผสมในองค์พระนะครับ ในที่นี้จะเห็นว่า เป็นการสร้างพระแบบโบราณครับ คือหนักว่านนะครับ Ready to Amulet เป็นการยืนยัน ดี เอ็น เอ พระเครื่องเสมือนลายนิ้วมือของมนุษย์เฉพาะเจาะจงในพระองค์นั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง Ready to Amulet ประกอบด้วยบาเตกลางธาตุ